สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสำหรับคลิปนี้จะนำเสนอเลขดับ วิ่งบนและล่างนะครับวิ่งบนและล่างนะครับก็มีสองตัวด้วยกันนะครับจะเลือกให้นะครับตัวเดียวหรือว่าสองตัวนะครับสถิติตั้งต้นสิบเจ็ดมกราคมหกหกนะครับสองกับหนึ่งมาที่เลขหนึ่งหลักสิบบนนะครับแล้วก็หนึ่งกุมภาพันธ์หก สามกับสี่มาที่เลขสี่หลักร้อยนะครับผมนะสิบหกกุมภาพันธ์หก หกกับเจ็ดมาที่เลขเจ็ดหลักหน่วยบนนะครับและก็ในส่วนของหนึ่งมีนาหกหก เก้ากับศูนย์นะครับเก้ากับศูนย์ สำหรับเลขเก้านะครับผมให้ไปอยู่ข้างบนและกันนะครับสำหรับเลขศูนย์ผมคิดว่าน่าจะอยู่ล่างอันนี้ลองพิจารณาดูนะครับเก้าไปอยู่บนนะครับศูนย์ไปอยู่ล่างนะครับ ลองพิจารณาดูสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับผม